ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับปั๊บแป๊บแซ่บหลาย ปั๊บแป๊บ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 แซ่บหลาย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  วันนี้เราจะมาทำส้มตำสูตรอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดู เครื่องปรุงกันก่อนครับ มะละกอถั่วฝักยาวมะเขือเทศมะนาวพริกแห้งพริกสดแล้วก็มีปลาร้าน้ำปลาครับขาดไม่ได้คือผงชูรส เดี๋ยวเราจะมาตำกันครับผม ใส่พริกจินดาแดงครับกับพริกแห้ง ใส่ผงนัวไปก่อนครับ กันกระเด็น ตำให้ละเอียดเลยนะครับผม เราจะใส่กระเทียมทีหลังนะครับ ใส่ไปสักสามหัว กระเทียมนี้ เราตำแค่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงตาย เราตำแค่หยาบๆครับผม ไม่ต้องเละมาก ใส่มะเขือเทศ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆครับตอนนี้ผมชอบให้มันเป็นน้ำเยอะๆหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยครับ ใส่ไปเหมือนกับตำมะเขือเทศไปเลยครับผมสูตรแม่งโคตรปั๊บ บีบมะนาวครับ ใส่ไปสามกีบครับเปรี้ยวเผ็ดแซ่บแน่นอนครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาอยู่ไหนล่ะน้ำปลา โดยประมาณครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรไผ่กับสูตรไผ่เดอร์ที่ขาดไม่ได้ครับผม สูตรน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะครับเป็นสูตรเดียวกันกับ กุนซือยำข้าวปุ้นครับแซ่บสูตรลำปางครับผม ผมใส่ไปเลย สองทัพพีครับ อืม แต่สูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะครับอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ใส่น้ำตาลครับผม ผมขอชิมนิดนึงครับ อ๋อขาดนิดนึงครับผม น้ำกระเทียมดอง หนึ่งทัพพีครับ ให้มันออกหวานจากน้ำกระเทียมนิดนึงครับ อย่าดราม่านะครับอย่าดราม่าครับอันนี้สูตรบ้านผมครับ แล้วก็ใส่ครับเส้นมะละกอครับ แล้วแต่คนชอบเละไม่เละนะครับผมชอบไม่เละครับแต่ผมให้มันเข้ากันนิดนึง เอาแซ่บเซยแซ่บเซยแซ่บเซย แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บนัวแซ่บนัว เอาครับใส่ถั่วฝักยาวหั่นนิดนึงครับ ตามชอบ แล้วก็มะเขือคืน แล้วก็ตามอีกสักแป๊บครับ โอ้ฟงฟงฟง เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะกินได้หรือไม่ได้ไป เป็นตาแซ่บวะครับผมสีใดได้เนี่ยสีใดสีใด ตามมาครับเขาก็โรยใส่กรอกปูอัดไว้ข้างหน้าเลยครับ หากุ้งบ่ได้เนาะ โอ้ โอ้ยเป็นตาแซ่บครับมันนี่ จัดไปครับผมปั๊บแป๊บแซ่บหลาย เสร็จไปเรียบร้อยครับแท่นแท่นแท่นแทน ตำบักหุ่งสูตรอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเอ็ด ครับผมตำบักหุ่งแท้ๆนัวๆครับผมเฮ็ดเลนๆกระแซบเซยแซบเซยแซบเซยเอาครับผม ติดตามด้วยครับผมปั๊บแป๊บแซบหลาย episode หน้าครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับผม ยำข้าวปุ้นกุนซือแซบสุดลำปางครับผมถ้าใครยังไม่เคยลองลองซะครับผมรอบหน้าเดี๋ยวจัด pre-order กันทันทีครับผม ครับแล้วกลับมาเจอกันครับผมบ๊ายบาย
ปั๊บแปบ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 แซ่บหลาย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 